สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น สำเร็จเร็วขึ้นนะคะครูเอร่าอยากให้วิธีคิดแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีทักษะอะไรมากมายแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มี mindset ที่จะอยากสำเร็จนะคะ ไม่มีความคิด ที่ต้องการเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จ ก็ไม่สามารถทำให้คุณสำเร็จ ในด้านธุรกิจไหนๆได้เลย แค่คุณ มีความคิดอยากจะทำออนไลน์ให้สำเร็จเนี่ย คุณก็จะไปสรรหาทักษะเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset เป็นสิ่งสำคัญ วิธีแรกเลยเนี่ยวิธีที่ครูเอร่าใช้หลักๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ นะคะครูเอร่าจะมีความเชื่อก่อนว่า ความเชื่อที่เรามีกับตัวเราเองเนี่ย นะคะ เราต้องเชื่อมั่นตัวเราเองอันดับแรกเลยนะคะ เชื่อมั่นตัวเราเองเลยว่าเราสามารถทำได้นะคะ และความเชื่อนี้ จะต้องเป็นความเชื่อที่ยาวนานนะคะ ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่ประเดี๋ยวประดาวนะคะ เป็นความเชื่อที่ฝังรากลึกลง ไปภายใต้จิตสำนึกของเราเลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ ทำ ออนไลน์ได้และประสบความสำเร็จได้ นะคะนั้นความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญ เชื่อข้อแรกก็คือต้องเชื่อในตัวเอง เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะไปสรรหาวิธีการว่าสรรหาสินค้า นะคะมาทำในเรื่องของ ออนไลน์ เมื่อเราเจอสินค้าแล้วนะคะ เชื่อที่สองคือต้องเชื่อในสินค้า คุณจะเอาสินค้าอะไรมาขายก็ตาม ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในสินค้านั้นๆเนี่ยคุณจะ present มันออกมาเนี่ย ไม่ได้เกิดความหมายกับคนฟังเลยนะคะ คนฟังจะไม่ได้สัมผัสถึงความรู้สึกของสินค้าที่ดีของคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีสินค้าหนึ่งตัว แล้วคุณมีความเชื่อในสินค้านั้น คุณก็สามารถขายมันได้ตลอดชีวิตค่ะ เพราะคุณเชื่อว่าสินค้าของคุณดี เวลาคุณถ่ายทอดคุณสื่อออกไปให้กับคนฟังเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ว่าสินค้าของคุณดี นะคะ เชื่อตัวเองเชื่อสินค้า และที่สำคัญคุณจะต้องเชื่อในแบรนด์นั้นๆนะคะ ในแบรนด์นั้นๆ หรือเจ้าของแบรนด์ หรือว่าคนที่ทำแพลตฟอร์มให้กับคุณ หรือว่าคนที่ดูแลคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนๆก็แล้วแต่ หรือคนที่ดูแลคุณก็คือเป็นโค้ชหรือเป็นครู หรือว่าเป็นแม่ทีมนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นเขาด้วยว่าเขาสามารถพาคุณไปประสบความสำเร็จได้ นะคะใครที่อยู่ในสายครู สายโค้ชสายทำธุรกิจความรู้ นะคะถ้าคุณเลือกเรียนกับใครเนี่ยคุณก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเขาด้วยว่าเขาสามารถสอนให้คุณได้ความรู้และคุณจะนำความรู้ที่คุณได้รับนั้น ไปทำความสำเร็จให้กับตัวคุณเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อ เชื่อแบบนี้นะคะ เชื่อในตัวเอง เชื่อในสินค้า แล้วเชื่อในโค้ชนะคะในโค้ชในครู ในแบรนด์นะคะ ในแพลตฟอร์มที่คุณใช้ คุณต้องเชื่อมั่นเขานะคะ เพราะ คุณเองเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่า เมื่อเราเข้ามาในธุรกิจออนไลน์เนี่ยเราต้องมี โค้ชที่คอยแนะนำ เราต้องมีครูที่คอยแนะนำเรา เราต้องมีแม่ทีม นะคะ ที่คอยให้กำลังใจที่คอยสอนนะคะ คอยแนะนำให้กับเรา เพื่อเรานั้นจะไปสู่ความสำเร็จของเรา สิ่งนี้จะทำให้เรานั้นสำเร็จได้เร็วขึ้นเป็นสิบสิบเท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญ mindset กับวิธีการ ครูเอร่าบอกเลย ถ้าคุณมี mindset ไม่ถูกต้องเนี่ย นะคะ ต่อให้คุณหาวิธีการอย่างไร คุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้ความสำเร็จของคุณนั้นไปได้เร็ว เพียงแค่คุณมี mindset อยากสำเร็จ อยากขายสินค้าตัวนี้ อยากฟังครูคนนี้ อยากเรียนกับโค้ชคนนี้ คุณแค่มี mindset ว่าอยากและคุณต้องมีความเชื่อกับสิ่งที่คุณเลือกด้วย คุณจะมีความสำเร็จเป็น10เท่าเร็วขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเชื่อมั่น สิ่งนี้ครูเอร่า ฟันธงเลย คุณต้องเชื่อมั่นสิ่งนี้ พลังวิเศษ เชื่อมั่นในพลังจักรวาลครูเอร่าสอนเรื่องพลังงานนะคะ พลังการดึงดูดพลังจักรวาล ครูเอร่าเชื่อในสิ่งพวกนี้ เพราะครูเอร่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทำน้อยได้มาก